ภาพที่คมชัดสวยงามและเห็นรายละเอียดต่างๆได้อย่างเหมาะสมนั้น จะประกอบไปด้วยค่าความส่องสว่าง หรือค่าลูมิแนนซ์ที่เหมาะสมกับทุกส่วนของภาพที่แสดงอยู่ในส่วนของ Shadow Midtone และ Highlight แต่ถ้าภาพนั้นมีค่าลูมิแนนซ์ที่ไม่เหมาะสม ก็จะทำให้มองเห็นรายละเอียดของภาพได้น้อยหรืออาจจะไม่เห็นเลยก็ได้ เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับว่าวิธีแก้ไขภาพประเภทนี้ทำได้ง่ายมาก วิดีโอนี้จะแสดงให้เห็นถึงวิธีแก้ไขภาพที่มีค่าลูมิแนนซ์ที่ไม่เหมาะสม ด้วยการปรับแต่งที่เรียกว่า Shadow and Highlight Adjustment การเปิดใช้ Shadow and Highlight Adjustment ทำได้โดยการเปิดเมนู Image เลือก Adjustment และเลื่อนลงมาจนถึงแถบของ Shadow and Highlight เพียงแค่คลิกที่แถบ Shadow and Highlight ขึ้นมาเท่านั้น ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับภาพในทันที นั่นเป็นเพราะ Shadow and Highlight Adjustment นั้นใช้ค่าที่โปรแกรม Photoshop ได้ตั้งไว้เป็นค่าพื้นฐาน แล้วนำมาปรับแต่งที่ภาพนี้ ดังนั้นอย่าเข้าใจผิดว่า Shadow and Highlight Adjustment ทำการปรับแต่งให้แบบอัตโนมัตินะครับ ตอนนี้จะแสดงให้เพื่อนๆได้รู้จักถึงวิธีที่ใช้ในการปรับแต่ง Shadow and Highlight Adjustment ที่ส่วนนี้กัน โดยพยายามอย่าสับสนกับการทำงานของแถบ Shadow และ Highlight ที่แสดงผลให้เห็น เพราะการเลื่อนแถบกับการแสดงผลนั้นจะตรงข้ามกัน แถบ Shadow เมื่อเลื่อนไปทางขวา จะเป็นการทำให้ส่วนที่มืดของภาพนั้นสว่างขึ้น แถบ Highlight เมื่อเลื่อนไปทางขวา จะเป็นการทำให้ส่วนที่สว่างของภาพนั้นมืดลง เห็นหรือเปล่าครับ เพราะการปรับตั้งค่าแถบให้สูงขึ้นโดยการเลื่อนไปทางขวา ส่วนมากแล้วจะเป็นการเพิ่มขึ้น เช่นมืดขึ้นสำหรับแถบ Shadow แต่กลับเป็นสว่างขึ้น และแถบ Highlight ก็เช่นกัน แทนที่จะสว่างขึ้นกลับกลายเป็นมืดลง จากนั้นก็ให้ปรับเลื่อนแถบทั้งสองนี้เพื่อให้ภาพนั้นเห็นรายละเอียดได้ดีและสวยงาม เพื่อนๆจะเห็นว่าที่ด้านล่างของทั้งสองแถบนี้จะมีช่องให้คลิกเลือกที่ Show More Option เมื่อคลิกแล้วหน้าต่าง Shadow and Highlight Adjustment จะขยายออกมา พร้อมกับแสดงแถบต่างๆเพิ่มขึ้น แถบเหล่านี้จะใช้สำหรับการตั้งค่าสำหรับการปรับแต่งเพิ่มเติมมากขึ้นจากการปรับแต่งเบื้องต้น สำหรับการทำงานของแต่ละแถบนั้นจะพูดถึงในวิดีโอที่อยู่ในตอนอื่นนะครับ เมื่อปรับแถบทั้งสองจนเป็นที่พอใจแล้วก็ให้กดปุ่มโอเค มีสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆจะต้องรู้ไว้คือ เมื่อกดปุ่มโอเคนี้แล้วจะไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้อีก แต่ก็มีวิธีที่สามารถนำมาใช้ในการแก้ไขได้โดยการใช้คำสั่งเฟด คำสั่งเฟดนี้จะอยู่ที่เมนู Edit เมื่อคลิกเมนู Edit แล้วจะเห็นคำสั่งเฟดตามด้วยชื่อของ Adjustment ที่ใช้ครั้งล่าสุด ไม่ว่าจะเป็น Adjustment ประเภทใดก็ตาม ที่เพิ่งจะมีการเรียกใช้ไป ดังนั้นจากที่เห็นคำสั่งเฟดแล้วตามด้วย Shadow and Highlight นั่นเพราะว่า Adjustment ครั้งล่าสุดที่ได้ใช้คือ Shadow and Highlight Adjustment นั่นเอง เมื่อคลิกที่คำสั่ง Fade ก็จะเห็นหน้าต่าง Fade แสดงขึ้นมา จากนั้นก็ให้ปรับเลื่อนที่แถบเปอร์เซ็นต์ในส่วนของ Opacity ไปทางซ้ายเพื่อปรับลดสิ่งที่ได้ทำการปรับแต่งไว้ ขอเน้นว่าทำการปรับลดนะครับ ไม่ใช่ปรับเพิ่ม เพราะที่คำสั่ง Fade ไม่สามารถใช้ในการปรับเพิ่มได้ และเมื่อปรับลดได้เป็นที่พอใจก็ให้กดปุ่มโอเค การปรับลดจากในส่วนของคำสั่ง Fade นี้ ถ้าหลังจากได้กดปุ่มโอเค และหน้าต่าง Fade ได้ปิดไปแล้ว ถ้าหากเพื่อนๆเปลี่ยนใจอยากที่จะทำการปรับลดอีก ก็สามารถทำได้ โดยการเรียกใช้ด้วยคำสั่งเดิม แต่การทำแบบนี้ได้นั้น จะต้องยังไม่มีการทำงานอื่นใดเพิ่มเติม เช่น ถ้าผมได้มีการเพิ่ม layer ขึ้นมาหนึ่ง layer และผมต้องการใช้คำสั่ง Fade เมื่อเปิดไปที่คำสั่ง Fade จะเห็นว่าไม่สามารถเรียกใช้ได้ ตอนนี้ผมจะทำการกดปุ่มสลับกันระหว่างปุ่ม เอฟ สิบสอง และปุ่ม Ctrl บวกตัวอักษร Z เพื่อเป็นการ Revert กลับไปสู่ภาพต้นฉบับ และยกเลิกคำสั่ง Revert เพื่อแสดงให้เห็นภาพที่ได้ปรับแต่งแล้ว เพื่อนๆก็จะเห็นถึงความแตกต่างได้อย่างชัดเจน และนี่คือวิธีที่ง่ายมากสำหรับการปรับแต่งภาพด้วย Shadow and Highlight Adjustment ที่มีอยู่ในโปรแกรม Photoshop